สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำเคสนะคะ วันนี้เคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่ต้องการทำการบูรณะทั้งปากก็คือใส่ฟันทั้งปากนะ ซึ่งเคสนี้เราใช้รากเทียมในการใส่ก็จะแยกเป็นซี่ๆเพื่อรองรับสะพานฟันแล้วก็ซี่ครอบฟันที่ขึ้นมานะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราใส่เป็นตัวชั่วคราวไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทยอยเปลี่ยนให้เป็นตัวจริงนะอ้าปากเพิ่มนะคะ ตอนนี้ข้างหลังทำไปแล้วนะคะ ตัวจริงก็คือทำมาจากวัสดุเซอร์โคเนียก็จะมีความสวยใสเหมือนฟันธรรมชาติแล้วก็แข็งแรงนะเดี๋ยวกัดให้ดูอีกทีนึงนะคะ โอเค ส่วนวันนี้เราจะมาทำฟันหน้าต่อนะคะ ตอนนี้หมอก็ได้ใส่ตัวแกนฟันที่เรียกว่า abutment เข้าไปแล้วนะคะ ตัวนี้จะเชื่อมต่ออยู่กับรากเทียมข้างล่างนะคะ เพื่อรองรับซี่สะพานฟันข้างบนนะเดี๋ยวอ้าปากนิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่นะ ก็จะใส่เข้าไป นี่ก็พอดีเลยนะคะ แล้วก็ฟันล่างมีแกนขึ้นมา2ซี่นะ แล้วก็ใส่รับชุดสะพานฟันอย่างนี้นะคะ วัสดุพวกนี้สะพานฟันนี้ทำมาจากเซอร์โคเนียนะ เป็นเซรามิกล้วนแข็งแรง สวยงาม เดี๋ยวกัดฟันนะคะ กัดเลยค่ะ กัดข้างในดีค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ ยิ้มหน่อย <laughs> โอเค